بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกับการที่เรายังได้รับริสกี ปัจจัยยังชีพนะครับกับเงินเดือน กับรายได้ที่เราอาจจะทำงานแล้วเราก็มีเงินเดือนเนี่ย สามารถที่จะนำมาเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ ขอให้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาสู่มือเรา ขอให้เป็นเงินที่ฮาลาลแล้วก็เป็นเงินที่อะไรครับมีบารอกัตอินชาอัลลอฮ์ วันนี้ในสังคมปัจจุบันเนี่ย มันจะมีการรับเงินที่อาจจะบอกว่า พี่น้องมันเรียกต่างกันนะ ท่านลองดูคำศัพท์บัญญัติให้ดี สมมติว่าผมมีเงินอยู่ในกระเป๋า แล้วผมก็เห็นเด็กกำลังกินอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เด็กคนหนึ่งยืนร้องไห้เพราะไม่มีตังค์ซื้อ ผมก็ควักตังค์เห็นเด็กมันร้องไห้ผมบอกเอาไปไปซื้อไอติมกับเขา อันนี้เขาเรียกว่าฮิบะ ให้เฉยๆ เห็นมันร้องไห้ก็คือให้มันไปไม่ได้หวังอะไรให้มันเงียบแล้วจะได้อะไรได้กินเหมือนคนอื่นเขาภาษาอาหรับเขาเรียกว่าฮิบะคือการให้ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ มัสยิดองค์กร โรงเรียนต้องการที่จะสร้างนั่นทำนั่นทำนี่ แล้วเราก็ได้ยินการเรียกร้องเชิญชวนเพื่อที่จะได้ร่วมทำกับเขา เราก็ควักเงินจากกระเป๋าเหมือนกัน แล้วก็ไปให้เขาอันนี้เขาเรียกว่าซอดากอฮ์ ซอดากอฮ์ก็คือหวังผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนเป็นทานไหลริน เรียกว่าซอดากอฮ์ แต่ถ้าหากว่าวันนี้ จะวันอีดิลฟิตรีจะเป็นวันที่เราจะไปเจอพ่อแม่เราจะไปเยี่ยมครูบาอาจารย์แล้วเราก็ซื้อของ แล้วก็เอาของเนี่ยไปให้กับบุคคลที่กล่าวมาจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ของที่เอาไปให้อันนี้เขาเรียกว่าฮะดียะห์ ของขวัญของกำนัล ต่างกันนะ แต่เวลาถ้าในเดือนรอมฎอนตังเนี่ยมันครบ ครบรอบจำนวนครบรอบปีแล้วเราจะออก กับคนที่มีสิทธิ์รับทั้งแปดอันนี้เขาเรียกว่าซะกาต ต่างกันไหมครับเวลาเป็นซะกาตเราก็ว่ากันไป และอันสุดท้ายเลยที่มันเสี่ยงมากๆเลยก็คือว่า เช่น วันนี้มีคนยกตัวอย่างแบบใกล้ตัวกันแล้วกันว่าก็คือว่า มีคนเขา ต้องการที่จะเอาลูกมาฝากเรียน แล้วเขาก็ซื้อของมาให้ เราก็บอกว่าจะเอาลูกมาเรียนทำไมต้องซื้อของมาล่ะพอดีเอามาเยี่ยมอาจารย์ผมบอกไม่ต้องหรอก เพราะถ้ามาเยี่ยมเนี่ยผมถามว่าแล้วถ้าลูกได้เรียนแล้วเนี่ย ของจะมาเยี่ยมผมไหม หรือถ้าสมมติผมไม่รับลูกคุณเนี่ยแล้วก็ คุณเอาลูกกลับบ้านไปถ้าเจอผมหนหลังคุณจะให้ของผมไหมถามใจคุณก่อน คุณไม่ต้องตอบผมหรอกถามใจคุณก่อนเราก็จะยิ้มในใจว่าเรื่องอะไรจะให้เพราะว่าไม่รับลูกเรา อันนั้นแสดงว่าของที่เอามาให้ตอนที่จะเอาลูกมาฝากเรียนอันนั้นแหละเขาเรียกว่าสินบน คนรับก็ต้องเคลียร์ใจด้วย เคลียร์ใจคือไม่ใช่ใครให้อะไรเราก็จะรับหมดไงนะครับดังนั้นถึงบอกว่าเงินที่จะให้เราแต่ละครั้งเราต้องดูว่าเขาให้เพราะเป็นซอดาเกาะห์เป็นซะกาตหรือเป็นฮะดียะห์ แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประกาศกับลูกหลานเลยว่าลูกหลานตระกูลของท่านไม่มีสิทธิ์รับซะกาตและไม่รับซอดาเกาะห์ด้วย แล้วก็เชคที่สอนที่มะดีนะห์สอนอย่างนี้ว่าเราเนี่ยบอกว่าทำตามนบีทำตามนบีใช่ไหมนบีเนี่ยประกาศเลยไม่รับซอดาเกาะห์ไม่รับซะกาต แล้ววันนี้เราก็ต้องหยิ่งในศักดิ์ศรีเวลามีคนเอาซะกาตมาให้ เขาก็บอกว่าไม่รับเอาไปให้คนอื่นก่อนไหม เพื่อที่ตัวเราจะได้รอดและปลอดภัยแต่ถ้าสุดท้ายเขาจะให้เราก็บอกอัลฮัมดุลิลละห์ให้ฉันรับนะแล้วเราก็เอาที่เขาให้เอาไปแบ่งคนอื่นต่อ มันก็จะมีความสุขไง นะครับแต่คราวนี้กลับมาตรงนี้ที่บอกว่า เหตุการณ์หนึ่งมันเกิดขึ้นในท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีโกรธมาก โกรธมากก็คือว่าเขาเอ่ยชื่อกันคนนี้ก็คืออิบนุลลุตบียะ อิบนุลลุตบียะก็คือว่า คนคนนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มอบหมายให้ไปทำงานงานหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วเวลามอบแล้วก็คืออะไรนะให้ไป นำเงินที่เขาเรียกว่าเหมือนไปเก็บภาษีเนี่ยไปเก็บซะกาตเนี่ยไม่ใช่ภาษีไปเก็บสวยมาก็แล้วกันสวยคือเป็นเป็นของอาจจะเรียกชื่อที่ไม่ดีเหมือนเป็นเป็นเงินที่แบบไปเรียกเป็นสินบนแต่ให้ไปรับไอ้เงินของเรื่องของอะไรของซะกาตในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของสิ่งที่จะต้องจ่ายเนี่ยกลับมา อิบนุลุตบียะก็ไป แล้วเวลากลับมาแล้วถ้าสมมติวางตังอยู่ในในผ้าเนี่ย แล้วก็บอกอ่ะอันนี้ ที่รอซูลุลลอฮ์ฉันไปเก็บมา ฉันก็คืนให้ท่านรอซูลุลลอฮ์หมดเลย แล้วเสร็จแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์เห็นตังอยู่ในไหนณวันนั้นนะเราก็อาจจะไม่รู้ว่าใช้เป็นเหรียญเป็นอะไรก็แล้วแต่มันยังอยู่ที่หน้าตักเขา แล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ก็ถามว่า อันนี้คืออะไร แล้วก็มันยังไงไปยังไงแล้วก็ทำไมถึงไม่ ไม่ให้ สิ่งที่เป็นคำตอบก็คือฮาซาละกุมวะฮาซาอุฮดีอิลัยยะ อันนี้คือของท่าน แต่อันนี้คือของฉัน ไอ้ประโยคนี้แหละที่บอกว่า เขาแต่งตั้งคุณไปเป็นเจ้าหน้าที่เขาแต่งตั้งคุณไปทำงาน เมื่อแต่งตั้งคุณเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเป็นคนทำงานนั่นหมายความว่ามันมีเงินเดือนให้เป็นแต่ละครั้งอยู่แล้ว อาจจะรับเดือนหรืออาจจะไปเป็นครั้งรับจ็อบไป แต่เวลาไปแล้วปุ๊บเนี่ยเรามีเงินเดือนแล้วเรามีรายวันแล้วเรามีค่ารถแล้วเวลาไปถึงถ้าเขาให้มาใหม่เนี่ยเรารับไม่ได้นะ เราต้องปฏิเสธหรือถ้าเขาให้มาเราต้องเทหมดหน้าตักเลยแล้วก็บอกว่าอันนี้เขาให้มาตามที่ไปเก็บและอันนี้เขาบอกเขาให้ผมนะแต่ผมรับไม่ได้ผมคืน แต่ชายคนนี้อิบนุลุตบียะห์ไม่อันนี้ของฉัน แล้วเสร็จแล้วอันนี้นบีจึงใช้คำว่า ถ้า คุณอยู่บ้าน แล้วก็คุณนั่งอยู่กับพ่อกับแม่คุณที่บ้านนบีใช้คำว่า ของฮาดียะห์เนี่ยคุณจะได้ไหม ถ้าพูดหยาบๆคือถ้าอยู่บ้านพ่อแม่มึงเนี่ยมึงจะได้ไหมอันนี้ผมขออนุญาตใช้คำเพื่อจะเตือนคนที่กำลังรับแบบนี้ อย่างนั้นอย่ามาบอกว่าอ๋ออันนี้คือของฉัน มันก็กำลังจะบอกอย่างนี้ว่าใครที่ไปไหนมาไหนและรับเงินแบบโอ้เหมือนคนฉลาดน่ะ ไปในนามองค์กรรถก็ไม่เสียค่าน้ำมันแล้วเสร็จแล้วก็ได้เงินในนามขององค์กรด้วย โอเคเสร็จแล้วไปปุ๊บคนนี้เขาให้มารับอีกซองนี้ก็รับซองนี้ก็รับไม่ได้ ถ้ายกตัวอย่างก็คือในอดีตเคยทำงานฮาลาล กับอาจารย์ไพศาลพรหมยงค์ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับท่านอาจารย์กรุณกูใหญ่วางกฎกติกาเลยว่าที่ปรึกษาฮาลาลไม่มีสิทธิ์รับอะไรที่เป็นของจากบริษัทขณะไปปฏิบัติหน้าที่ เช่นสมมุติเราไปตรวจผลิตภัณฑ์หนึ่งแล้วเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าอาพอดีผู้จัดการฝากไว้ให้ลูกหลานไปกิน รับไม่ได้เพราะเรากำลังปฏิบัติหน้าที่ ถึงแม้ว่าเขาให้จะเรียกว่าฮาดียะห์ให้ รับไม่ได้เพราะของของนั้นเรากำลังมีเงินตอบแทนที่ไปปฏิบัติหน้าที่ ถ้าจะให้เราต้องกลับก่อน กลับแล้วเขาส่งมาที่บริษัทสำนักงานและสำนักงานก็บอกว่าอ่ะถึงปีเราจะแบ่งกันถึงเดือนเราจะแบ่งกันให้หัวหน้าเป็นคนบริหารแต่ไม่ใช่เปิดท้ายรถแล้วรับของกลับแล้วก็บอกว่าทำงานฮาลาลนี่ดี มีของใส่รถกลับบ้านตลอดของของนั้นเสี่ยงนะ เสี่ยงกับการที่จะบอกว่ามันจะเป็นสินบน เพราะเวลาเขาให้ปุ๊บความรักมันก็จะเกิดบางทีเราไปตรวจเจออะไรที่มันเสี่ยงเราก็อ้าไม่เป็นไร มันจะมาแบบนั้นอันนี้คือพูดป้องกันไว้ ในอดีตการวางกฎกติกาในปัจจุบันก็จะเป็นเช่นนี้ถ้าเราวางไว้แบบนี้ฮาลาลมันก็จะเป็นฮาลาลที่ไม่มีใครตำหนิ ผมจะบอกกับตัวเองอยู่ตลอดแล้วผมขออนุญาตผมเล่าให้ฟังนะครับก็คือว่า ผู้อำนวยการยังขำผมเลย ถ้ามีหนังสือเชิญมาในเวลาราชการ ให้ไปประชุมหรือให้ไปบรรยาย ถ้าเป็นเวลาราชการ ผมไป แล้วผมบอกว่าถ้าเวลาราชการผมมีเงินเดือนกินอยู่แล้ว เวลาไปในนามราชการเราก็ไม่ได้มี คนสอนใช่ไหมครับเราก็ต้องให้เพื่อนไปสอนแทน ถ้าเขาให้กระเช้าขอบคุณมาวิทยากรเรารับกระเช้า รับของที่ระลึกเสร็จแล้วผมกลับมาถึงโรงเรียนผมจะเข้าหาผอ.ก่อนเลยผอ.ครับผมไปปฏิบัติหน้าที่มาแล้วครับ อันนี้ของที่เขาให้มาผอ.บอกให้อะไร ที่ไปอบรมมาเขาให้มาครับ จะเป็นกระเช้าผลไม้หรือจะเป็นของที่ระลึกก็แล้วแต่ผอ.บอกเขาให้นาย บอกครับเขาให้ผมแต่ผมไปในนามโรงเรียน และเป็นเวลาราชการ ผอ.รับก่อนเพราะมันเป็นของโรงเรียนผอ.บอกว่า แบบนายก็มีด้วยหรือ บอกว่าผมไม่รับ ให้ผอ.ก่อนผอ.บางท่านก็บอกว่างั้นเอาเรารับแล้ว <coughs> นายเอาไปแบ่งกันกันแล้วกันผมก็ไม่ถือกลับบ้านนะผมเอาไปกินในหมวดในกลุ่มสาระ หรือเอาไปให้เด็กๆเพื่อที่จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของเรา เพราะเรามีเงินเดือนอยู่แล้วแล้วเราก็ไปรถโรงเรียนฟรีอยู่แล้วของอันนี้เราจึงคืนใครคืนโรงเรียน ของที่เป็นของที่ระลึกเราก็ไม่เอากลับบ้านเราก็ไว้ที่โรงเรียน หรือแม้กระทั่งว่าจะประมาณเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราจะบอกของโรงเรียนคือของโรงเรียนแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ผมบอกเป็นเวลาของผม เราอาจจะบอกว่าเราทำงานทั้งเดือนแหละแต่เสาร์อาทิตย์ไม่มีสอนหนังสือเราก็จึงอะไรครับเสาร์อาทิตย์เราไปทำงานเวลาไปทำงานถ้าเราได้ตังค์เราก็บอกว่าอันนี้คือของเรานะเราไม่ได้เอาเวลาโรงเรียนไปสอนหนังสือ เคลียร์ตัวเองแบบนี้ก่อนแล้วเราก็จะบอกว่านี่คือสิ่งที่ปกป้องตัวเรา ดังนั้นถ้าเราเคลียร์แบบนี้ได้ไม่ใช่คนนี้ให้เราก็เอาคนนี้ให้ก็เอาแล้วมันจะเป็นปัญหาก็คือมันไปส่งผลกับการก่อนตอนขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ข้ามยี่สิบเจ็ดด้วย ให้ไปขออยู่หน้ากาบาด้วย ถ้าเราได้จากสิ่งที่มันไม่สมควรเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องที่บอกว่านบียังถามว่าถ้าคุณอยู่บ้านพ่อแม่คุณเนี่ยแล้วคุณจะได้อันนี้ไหมก็เช่นเดียวกันถ้าผมอยู่ที่โรงเรียนไม่ได้ออกไปเป็นวิทยากรที่เขาเชิญมาผ่านโรงเรียนน่ะเราจะได้อันนี้ไหม เตือนตัวผมนะครับ และเตือนพี่น้องผู้ศรัทธาว่าเราไปพร้อมๆกันก็คือว่า ของที่เขาให้เราบางครั้งมันไม่ใช่ของเรา แล้วเราก็ต้องเตือนแล้วก็บอกตัวเองว่าวันนี้ของอะไรที่เป็นของหลวง ของอะไรที่เป็นของส่วนรวมเราต้องใช้ให้ถูกและใช้ให้เป็น เราชอบบอกว่าเราชอบมีรถ ซื้อรถให้โรงเรียนซื้อรถให้มัสยิดซื้อรถให้องค์กร เวลาเติมน้ำมันเราเบิกตังหลวงใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็วิ่งออกนอกเส้นทางไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเป็ด เพราะภรรยาโทรมาอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ท่านพี่น้องครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะฮะร้านเพราะตังเรา แต่น้ำมันที่วิ่งออกเส้นทางไปประมาณห้ากิโลแล้วกลับห้ากิโลสิบกิโลเราจ่ายค่าน้ำมันให้โรงเรียนเปล่า ถ้าคิดแบบนี้บางคนบอกโอ้อยู่ไม่ได้หรอกประเทศไทยก็เราชินกันแบบนี้ไงแต่มันไม่รู้ว่านั่นคือฮารอมไง นะครับ ด้วยความรักและด้วยความบริสุทธิ์ใจเลย อยากให้พวกเราตระหนักเรื่องพวกนี้ว่าอะไรที่มันใช่กับอะไรที่ไม่ใช่กระดาษแผ่นหนึ่งของโรงเรียนที่เป็นของหลวงจะเป็นโรงเรียนฟัดดูอีนจะเป็นโรงเรียนรัฐจะเป็นโรงเรียนกทมกระดาษของหลวงเราเอามาเขียนเป็นเรื่องของเราหรือไปถ่ายซีร็อกซ์แค่หน้าหน้าบัตรประชาชนของเราเนี่ยแล้วเอาไปทำธุระเนี่ยเรายังบาปเลยนะเพราะเราโกงกระดาษเขาหนึ่งแผ่น ถ้าเราคิดแบบนี้ได้แล้วเราก็ปฏิบัติแบบนี้ได้อินชาอัลลอฮ์ประเทศของเรา เราก็จะเริ่มจากบ้านเราครอบครัวเราและพี่น้องเราแล้วมันก็จะขยับไปเราเป็นครูเราก็สอนบอกลูกหลานเนี่ยคำว่าโกงจะไม่มี ถ้าเราเป็นผู้ศรัทธา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามเราบอกสอยสอยได้สอยเอาสาวได้สาวเอาเนี่ยนะ สังคมมันก็จะมีแต่ความวุ่นวายและเมื่อสังคมมีแต่ฟิตนะมีแต่การแข่งแย่งมีแต่การโกงบารอกัตจะไม่ลงมาจากฟากฟ้าและแผ่นดินให้กับพวกเรา ทุกวันนี้จึงมีปัญหาเกิดขึ้นไงบาลาทดสอบหลากหลายมากลืมตรงนี้ไปหรือเปล่าว่าเรานั่นแหละเป็นคนที่ทำให้บารอกัตมันไม่โผล่มาจากดินและไม่ตกลงมาจากฟ้าเพราะพวกเราทำในสิ่งที่เรียกว่าฮารอมขออัลลอฮ์ทรงปกป้องและคุ้มครองผมและท่านครับวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์